เลขาธิการกกตก็ได้ยืนยันว่าการสรรหาสมาชิกสภาปฏิรูปนั้น จะแล้วเสร็จตามกำหนด หกสิบ วันอย่างแน่นอน ตามแผนโรดแมปการบริหารประเทศของคณะรักษาความสงบแห่งชาติ ติดตามได้จากรายงานพิเศษค่ะ
ถือเป็นความคืบหน้าไปอีกขั้นกับโรดแมปการบริหารงานในขั้นตอนที่สองของคณะรักษาความสงบแห่งชาติในเรื่องของสภาปฏิรูปแห่งชาติที่คสช.ได้มอบหมายให้คณะกรรมการการเลือกตั้งเป็นผู้สรรหาบุคคลเข้ามาทำงานที่มีความสำคัญหลังจากมีรัฐธรรมนูญประกาศบังคับใช้และเพื่อให้เป็นไปตามเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญโดยให้การเกิดขึ้นของสภาปฏิรูปที่ถือว่าเป็นเป้าหมายสำคัญในครั้งนี้ ซึ่งนายภุชงค์ นุตราวงศ์เลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้งชี้แจงว่าขณะนี้กกต.ได้เตรียมความพร้อมโดยคาดว่าจะใช้เวลาในการสรรหารายชื่อทั้งหมดได้ภายในระยะเวลา หกสิบ วันแบ่งเป็นการสรรหาบุคคลได้ในระยะเวลา ยี่สิบ วันตรวจสอบคุณสมบัติ สิบ วันประมวลผลรายชื่ออีก สามสิบ วันซึ่งทั้งหมดถือเป็นการสรรหาจากสองแนวทางตามที่รัฐธรรมนูญกำหนดคือการมาจากการคัดเลือกของกลุ่มผู้เชี่ยวชาญ สิบเอ็ด ด้านและตัวแทนจังหวัดละหนึ่งคนเพื่อมาเป็นสมาชิกสภาปฏิรูป
กกตเองกระบวนการที่ตรวจสอบนะครับเราคงต้องตรวจสอบคุณสมบัตินะครับว่าท่านเป็นผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งไหมเพิกถอนถูกเพิกถอนสิทธิ์ที่เลือกตั้งไหมและเคยดำรงดำรงตำแหน่งที่ถูกเพิกถอนหรือไม่นะครับหรือเป็นผู้ล้มละลายอย่างนี้นะครับก็กว่าอย่างนี้รวมทั้งความถูกต้องของ องค์กรที่เสนอด้วยใช้เวลาประมาณสิบวันครับครับ หลังจากนั้นก็จะเป็นการที่ประมวลเรื่องเสนอท่าน ไปทางที่คสช.ครับรวมทั้งหมดสิ้นเนี่ยก็อยู่ประมาณ ไม่เกินหกสิบวันนะครับ
โดยยืนยันว่าการทำหน้าที่ของกกต.ในกระบวนการทั้งหมดจะแล้วเสร็จทันตามที่คสช.มอบหมายเพราะกกต.เคยมีประสบการณ์ในการทำหน้าที่ในลักษณะนี้มาแล้วจึงคาดว่าการมีสภาปฏิรูปจะเกิดขึ้นได้ทันตามกำหนดอย่างแน่นอน
เรามี ที่เราเคยทำไว้เป็นเรื่อง ในส่วนของเหตุด้อยเหตุ จุดเด่นจุดด้อยนะครับเราเตรียมเตรียมข้อบกพร่องต่างๆที่ผ่านมานะครับซึ่งครั้งนี้ในการรับสมัคร การสรรหาสภาปฏิรูปนี่ครับก็คล้ายๆกันครับแต่เราก็จะดำเนินการให้แล้วเสร็จเนื่องจากระยะเวลาค่อนข้างสั้นครับจะมีความเป็นห่วงอย่างเดียวก็คือระยะเวลาค่อนข้างน้อยไปแต่เราทำได้ครับเชื่อว่าสามารถที่จะดำเนินการตามที่กฎหมายกำหนดได้ตามเวลาครับ
ทั้งหมดนี้ถือว่าเป็นความคืบหน้าในเรื่องสภาปฏิรูปแห่งชาติที่ถือว่าเป็นหัวใจหลักของรถแมพในระยะที่สองที่ประชาชนทุกคนต่างคาดหวังว่าจะเข้ามาแก้ไขปัญหาในหลายด้านของประเทศที่ยังไม่ได้รับการแก้ไขซึ่งกระบวนการทั้งหมดกำลังเป็นที่จับตาของประชาชน